ชีวิตดีเป็นไปได้ที่กรุงไทย ฟ้ามีไอเดียค่ะ
เพราะที่กรุงไทยเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความสามารถ
เยี่ยมมาก Good idea ลุยต่อได้เลยครับ
ทีมเวิร์กดี Energy ไม่มีตก ทำงานร่วมกันได้ทุก gen
ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ทุกที่ทุกเวลา ความรู้หลากหลายทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ Upskill ด้วยโครงการ Hackathon และคอร์สเทรนนิ่งในไทยและต่างประเทศ เพิ่มประสิทธิภาพและลดเวลาการทำงานด้วย Microsoft 365 Copilot
ทำงานแบบ Flexible Workplace จัดการเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ในแบบของคุณ ให้เวลากับตัวเองได้บาลานซ์ชีวิต
ชีวิตดีเป็นไปได้ที่กรุงไทย